ครับสวัสดีครับผมกราบสวัสดีคุณลูกค้าครับผมวันนี้นะฮะผมจะพามาดูนะฮะรถนะฮะที่เป็นสีที่แบบยอดนิยมกันมากๆเลยและต้องบอกว่าวันนี้นะฮะมากองอยู่ที่นี่หมดเลยนะฮะสีนั้นก็คือสีเทานะฮะก็คือสีเทาแบบเทาแลมโบที่เรียกกันนะฮะ โอเคครับผมอย่างที่เห็นกันด้านหน้าเลยนะครับผมวันนี้ต้องบอกว่ามหกรรมสีเทานี่จอดอยู่ด้านหน้าของเราทั้งหมดเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแบบโทนเทาๆนะฮะอันนี้ไม่ใช่นะฮะ เดี๋ยวแพนกล้องหนีนิดนึงนะโอเคครับผม วันนี้โอ้โหต้องบอกว่า5 6 7 คันกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหเทาเทาเทาอันนั้นก็เทานี่ก็เทานะฮะสำหรับรุ่นแรกเลยนะครับด้านหน้าของเราก็จะเป็นในส่วนของตัวแคปยกสูงนะครับผมสีเทานะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่น LDA นะครับผมนี่เลย อยากเห็นรุ่นไหนนะวันนี้ผมจะพาไปดูต้องบอกว่าเกือบครบทุกรุ่นเลยนะครับรุ่นแรกนะครับเป็น LDA นะฮะหรือว่าแคปยกสูงสีเทาเรมโบนะครับผม นี่ ต่อไป สำหรับรุ่นนี้นะครับเป็น4ประตูตัวเตี้ยแบบ ตัวเกรด LDA นะฮะที่หลายๆท่านเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ย เกรดเนี้ยไม่ค่อยเห็นนะฮะไม่ค่อยเห็นแบบตัวเตี้ยที่ยังไม่แต่งนะส่วนมากก็จับตัวเตี้ยไปแต่งกันเนาะสำหรับรุ่นนี้นะฮะยังไม่แต่งเดิมๆล้อแม็กเนี่ยจะเป็นก้านแบบนี้นะฮะไอตัวผมก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ด้วยนะฮะว่าจับมาปั๊บเนี่ยไม่ได้ทำรีวิวรุ่นนี้เลยนะฮะก็จะจับแต่งล้อแม็กเปลี่ยนโหลดเอาแบบซิ่งมาให้ลูกค้ากันเลยทีเดียวนะครับผม โอเค หน้าตานะครับให้ดูก่อนในส่วนของเกรด LDA เนี่ยเหมือนกันครับด้านหน้าหน้ากระจังเหมือนกันหมดเลยนะไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะฮะไฟหน้าหน้ากระจังต่างกันที่ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกนั่นเองนะฮะถ้ายกสูงจะเป็นแนวตั้งและตัวเตี้ยจะเป็นแนวนอน นะครับ เดี๋ยวข้ามตัวนี้ไปก่อนเรามาดูรุ่นนี้นะฮะสำหรับรุ่นนี้ก็เทาแลมโบอีกเหมือนกันนะฮะเทาแลมโบตัวนี้นะฮะเป็นเกรดอะไรให้ทาย สำหรับรุ่นนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัวเกรด ZP นั่นเองนะครับผมนี่ ยกสูง4ประตู ZP นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะฮะ หล่อนะฮะทุกส่วนนะครับสีเทานี่ยังไงก็หล่อ นะครับแล้วก็ในรุ่นสุดท้ายตัวนี้เป็นรถ test drive ของเรานั่นเองฮะ จะเป็นเกรด M สังเกตว่า M กับ ZP เนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะฮะสำหรับในส่วนของตัวภายนอกเนาะ ก็ถ้าจะต่างกันก็จะเป็นในส่วนของระบบความปลอดภัยนะฮะ สวยๆฮะสวยๆและรุ่นสุดท้ายนะนั่นก็คือไฮไลท์ของเรานั่นเองครับ รุ่นนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัว m ิ X Ultimate 3.0 ขับ 4 ของเรานะครับผม เทาไม่พอนะฮะเราเพิ่มความหล่อด้วยชุดแต่งแบบวัสุมา X นั่นเองครับตัวนี้จะแต่งให้แบบรอบคันรุ่นนี้รุ่นพี่ใหญ่นะฮะ รุ่นพี่ใหญ่ใจถึงของเราไม่ต้องแต่งอะไรเยอะฮะลงชุดแต่งของตัววัสุมา X ไปอย่างเดียวแค่นั้นจบครับผม ลงไปแค่นั้นเองครับผม รอจบครบเลยเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนิดนึง นี่ 4x4 นะครับผมล้อแม็กเป็นขอบ20ลายใบพัดแบบนี้ ด้านหน้าด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาอย่างละ4ตัวนะครับผมด้านท้ายนะฮะเป็นแบบไฟเหลี่ยมนั่นเองครับผมนี่ชุดแต่งวาซูมาเอ็กเลือกได้นะจะเป็นไฟกลมหรือไฟเหลี่ยมนะครับ ว้าว หล่อ หล่อจริงๆ แต่เทานะครับของตัว m ิ X จะไม่ใช่เทา แลมโบเหมือนรถกระบะเนาะ นะจะเป็นสีเทาคนละเฉดสีกันนะครับ สนใจรุ่นไหนนะฮะทักกันเข้ามาสอบถามได้เลยนะฮะอยากได้สีเทาแบบไหนอยากได้เกรดไหนเอ๊ะรุ่นไหนนะฮะมีสีเทาบ้างหรือรุ่นไหนไม่มีสีเทายังไงหรือต้องการสีอื่นก็สอบถามเซลล์กองทัพได้เลยครับผมติดตามนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมกองทัพสวัสดีครับ